จริงฮะ เชิญรับโล่รางวัลก่อนเลย แล้วก็รับช่อดอกไม้จากพี่โดมฮะ เชิญครับ เชิญพี่โดมได้เลยฮะ มีเพลงมากมายที่โดนใจใครหลายๆคนครับ มีทั้งเพลงที่ทำให้เศร้า เพลงที่ทำให้แตกคอกันก็มีมาแล้วเลยฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่โดมนะฮะ เชิญ bowkylion กล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับรางวัลนี้ฮะ
สวัสดีค่ะ bowkylion ค่ะ จริงๆต้องขอสารภาพว่าโบไม่ได้เตรียมอะไรมาพูดเลยค่ะ เพราะโบรู้สึกว่าปัจจุบันวงการดนตรีไทยรวมถึง T-Pop กว้างไกลไปมากๆแล้ว ไกลจนทุกคนตั้งใจทำตั้งใจออกผลงานที่ดีรวมถึงจิตวิญญาณของแต่ละคนถูกส่งผ่านตัวผลงานอย่างมีเอกลักษณ์ชัดเจน วันนี้ขอบคุณคมชัดลึกนะคะที่เห็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างโบเมนได้เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่าย What The Duck นะคะที่ต้องพูดเหมือนน้องเมื่อกี้เลยที่ไม่เคยห้ามปรามโบเลยไม่ว่าโบจะทำอะไรก็ตาม ที่อนุญาตให้โบจินตนาการได้จนจนถึงวันนี้นะคะ วันนี้ก็เกือบแปดปีแล้วนะคะ ขอบคุณทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่คอยอยู่ด้วยกันเสมอนะคะ ก็วันนี้ดีใจค่ะที่เพลงของ bowkylion ได้ inspire หรือสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนหรือได้อยู่เป็นเพื่อนกับคนบางคนเวลาที่เขารู้สึกอะไรบางอย่างค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนอกจากการทำเพลงแล้วมันไม่ใช่แค่การทำเพลงเฉยๆ มันคือการที่ผู้ฟังเนี่ยได้รับสิ่งที่เราแปลงร่างเป็นหินร้อยๆชั้น เพื่อที่จะมีชั้นที่หยาบมีชั้นที่ละเอียดที่สุด เพื่อกรองน้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ที่สุด ซึ่งก็คือบทเพลงกว่าจะไปหูถึงหูผู้ฟังเนี่ยจนวันนี้ดีใจที่เพลงของโบได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลนี้ค่ะ
bowkylion ครับ นี่ขนาดไม่ได้เตรียม speech นะฮะเนี่ย โอ้โห ชั้นหิน มาเป็นน้ำที่เป็นเพลงสุดยอดนะ ชอบมากนะฮะคุณวิลี